ครับหนึ่งสองสามเริ่มแล้วครับ
เริ่มใช่ไหม เริ่มนานยังนานแล้วใช่ไหม
เริ่มเริ่มไม่ครึ่งนาทีกัน
ก็ ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ ที่ให้เกียรติรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน เกล็ดยา ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า ในค่ำคืนนี้เราจะพามาเรียนรู้ องค์ประกอบของ จินดาวาสนามณี จินดาวาสนามณีที่เราจะประกอบพิธีในวัน ที่สิบห้า จะมาลำดับขั้นตอนแล้วก็ทำความเข้าใจ วันนี้เราได้เตรียมของซึ่ง เป็นตัวยาสมุนไพร ทั้งหมด รวมทั้งหมดที่จัดหามาได้สามสิบสามชนิดด้วยกัน เมื่อได้สมุนไพรหลักมาแล้วก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนว่า จะต้องทำการรับฝันยา เนี่ยห่อด้วยผ้าขาว ให้ผ้าขาวลงด้วยขันเงินนะไม่ใช่ตำบลนะขันเงินนะ มันเป็นภาชนะชนิดหนึ่ง ถ้าขันห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าขันเงินถ้าหลังสวนก็เป็นตำบลเดี๋ยวนี้จะเป็นอำเภอแล้วไหม <laughs> เป็นการรับฝัน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการพิธีทำจริงในวันที่สิบห้าอาตมาจะลำดับ ลำดับ พิธีการให้ฟังในวันที่สิบห้าผู้ที่มีสิทธิ์จะเข้าร่วมได้ก็คือ จะต้องสมาทานศีลอุโบสถ ถ้ามาสมาทานศีลอุโบสถวันที่สิบห้าก็ไปยืนเกาะข้างกำแพงโบสถ์ มีสิทธิ์แค่ยืนเกาะ ไม่มีสิทธิ์เข้าได้เข้าโบสถ์ แต่ถ้าสมาทานศีลก่อนล่วงหน้ามาแล้ว ท่านจะได้สิทธินั้นเข้าไปร่วมพิธีในอุโบสถ เริ่มเป็นเริ่มเวลา สิบสองนาฬิกาทำพิธีบวงสรวงคือตะวันกรงศีรษะแล้วจะทำพิธีบวงสรวง บวงสรวง เจ้าที่อาตมาไม่ได้เป็นเจ้าที่ที่ดินเป็นเจ้าที่ถือนทสาม อาตมาเป็นแค่คนดูแลวัดบวงสรวงจัดพิธีกรรมบวงสรวงเสร็จเรียบร้อยก็จะมีเครื่องเส้นพลีต่างๆ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาทำพิธีพอเวลา ห้าโมงสามสิบเก้า พระสงฆ์ที่นิมนต์ไว้ทั้งหมดก็จะทำพิธีในอุโบสถ หลังจากเสร็จพิธีเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีพิธี เชิญว่ากล่าวสรรเสริญองค์การ จนจะสิ้นสุดกระบวนการหลังจากนั้นเข้าสู่วาระที่สองก็คือ วาระที่สองก็จะมีการจุดเทียนหม้อน้ำมนต์ ลงหลักมงคล ตรีสิงเหสี่ทิศรอบอุโบสถด้วยผ้าแดง ลงยันแปดทิศหรืออิติปิโสแปดทิศทั้งแปดทิศรอบอุโบสถถึงได้ปัก ราชวัตรฉัตรธง ในมุมสี่อุโบสถจะประกอบไปด้วยหม้อน้ำมนต์สี่ใบ เทียน แล้วก็ในอุโบสถจะมีเทียนมงคล มีเทียนบริวารมีบายศรีปากชาม ทำพิธีรับฝัน สมุนไพรที่ประกอบไปด้วยหนึ่งดอกผักคราดสอง ดอกจันสามเกสรบุษบันในบุษบันนั้นเราขอปิดเป็นความลับ เพราะว่าจะได้รับการถ่ายทอดถึงจะได้บอกว่าในเกสรบุษบันนั้นมีอะไรบ้างวันนี้ก็เนี่ยเราเตรียมสมุนไพรที่เราได้มาและส่วนที่กำลังอบอยู่ก็คือจากที่เราไปพลีเรากำลังอบอยู่พรุ่งนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการแห้ง พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สิบสี่วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็ต้องอดใจรอถ้าไม่ได้มาก็ชมทางไลฟ์สด คนที่สามารถเข้าร่วมได้จะได้รับยาจินดาวาสนามณีเฉพาะที่วัดคนละสามเม็ด ต่อให้มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านก็หาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ทำแต่ถ้า ที่เข้าร่วมคือได้ทำไม่ต้องเช่าไม่ต้องบูชาเราให้ด้วยความศรัทธาไม่ได้ให้ด้วยความสิเนหา ฮะ เมื่อกระบวนการสิ้นสุดเรียบร้อย ตั้งแต่หก ห้าโมงสามสิบเก้านาทีจนถึงกระบวนการ สวดชาวบ้านที่เข้าร่วมทั้งหมดจะได้ร่วมสวดกัน เสกว่าน ปลุกเสกกำกับรดน้ำมนต์แล้วก็สวดมนต์จินดาพระสงฆ์ก็จะร่วมสวดชาวบ้านก็จะร่วมสวดแล้วก็ จนกว่าจะสิ้นสุดวาระที่สองพักยก ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มถึงเที่ยงคืนเป็นวาระที่สาม เมื่อครบวาระที่สามเสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าพิธีอีกเจ็ดเสาร์ เจ็ดอังคารปีหน้าถึงจะได้หินยาจินดาวาสนามณีสรรพคุณของมันไม่ต้องพูดถึงโยม คนที่จะร่วม ก็จะเข้าใจเรื่องสรรพคุณ คือสรรพคุณโดยภาพรวมยกตัวอย่างเช่น คนโดนของสมุนไพรจะช่วยอาการรักษาแต่พูดถึงวัตถุมงคลไม่พูดถึง เพราะว่าในการทำ จินดาวาสนามณีเนี่ยในความเข้าใจของ เรากับความเข้าใจของญาติโยมมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ โยมปฐมชนคุยเรื่องความเข้าใจในความเป็นจริงที่ท่านได้รับทราบว่าความเข้าใจจริงๆการทำวาสนาจินดามณี กับการทำยามีความแตกต่างอย่างไรหมอมีหันกล้องไปด้วยขอบคุณมากที่ที่ไม่ดื้อ
เดี๋ยวติดดื้อ
ติดแล้วติดแล้ว ต้องน้ำรดด้วย
ครับก็ขอสวัสดี ทุกทุกท่านที่ รับชมเพจวัดคีรีวงศ์ อยู่ณขณะนี้ทุกๆท่านนะครับ โดยความเข้าใจนะครับโดยความเข้าใจในเรื่องของการ จัดสรรหรือจัดสร้าง ยาจินดาวาสนามณีหรือ ยา วาสนาจินดามณีที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะครับตั้งแต่ สมัยโบราณมานะครับโดยจากตัวกับผมเองก็ได้ฟังจากครูบาอาจารย์นะครับ ในเรื่องของการจัดสร้าง ยาวาสนา เพียงเพื่อที่จะ ใช้ในการรักษานะครับใช้ในการรักษาโรคแต่โดยความเข้าใจของคนทั่วไปนะครับเท่าที่เราได้รับฟังกันมานะครับ ออกจาก ไปในความเชื่อนะครับความเชื่อเป็น ส่วนหนึ่งของการจัดสร้างเป็นวัตถุมงคล ตั้งแต่ครั้งสมัยครูบาอาจารย์นะครับตั้งแต่เท่าที่เราพอที่จะรู้กันนะครับ ใน สายของวัด ของหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญท่านก็มีเจตนาที่จะสร้าง เม็ดยาขึ้นมา เพื่อที่จะให้ญาติโยมเพื่อที่จะใช้ในการรักษาโรค โดย ทำเป็นเม็ดยาให้ ติดตัวไว้ เพียงเพื่อที่จะให้ใช้ได้ทัน ท่วงที หรือในขณะที่เราเจอเหตุหรือเพียงเพื่อที่จะช่วยเหลืออาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับว่าในเรื่องของพิธีกรรมอันประกอบไปด้วยคุณวิเศษทางพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ ทำพิธีพุทธาภิเษกหรือเสกยาโดยอำนาจวาระจิตของครูบาอาจารย์อาจเป็นที่ครอบคลุมป้องกันสามารถที่จะป้องกันอันตราย หรือสิ่งอัปมงคลทั้งปวง ที่จะเกิดขึ้นต่อ ผู้ที่ครอบครองเม็ดยาเม็ดยาจินดามณีนะครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรที่จะ ให้เราได้ ได้เข้าใจ จนกว่าจะได้สัมผัสและเรียนรู้ โดยโดยตรงจากครูบาอาจารย์ท่านที่ได้ศึกษา ทั้งฝ่าย กระผมเองนะครับถือได้ว่า ได้รับฟังและได้รับการสืบทอดการเรียนรู้เรื่องของ การประกอบหรือการ ทำยา การประกอบหรือการทำยาจินดามณีโดยตรงจากพระอาจารย์นะครับ <coughs> ขออนุญาตเอ่ยนามพระอาจารย์นะครับ
อนุญาต
<laughs> คือก่อนหน้าที่จะมาอยู่ที่วัดคีรีวงศ์เนี่ยครับตัวกระผมเองได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์พรหม ที่วัดบ้านสวนพัทลุง ตามที่เราได้ฟังกันมานะครับ ว่ายาจินดาวาสนาเนี่ย เป็นสูตรของวัดเขาอ้อ หรือเป็นของสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับ การจัดสรรหรือการ สืบทอด ยาจินดามณีเนี่ยครับมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณ โดย ครูบาอาจารย์ นะครับ มีการฝาก หรือมีการจดบันทึก หรือการส่งผ่านทางการบอกบอกต่อนะครับ จน จนมาถึงปัจจุบันเกิดเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนต่อการที่จะ ทำความเข้าใจ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนเปิดใจนะครับทำจิตใจ ให้มันว่างๆแล้ว เปิดใจให้เป็นกลางนะครับ กับภูมิปัญญาของของของไทยเรานะครับ จริงๆอันนี้นะครับการสร้างยาหรือแพทย์แผนไทยเราเนี่ยครับเป็นแพทย์แผนพุทธโดยตรงนะครับ ลักษณะของการจัดสรรหรือการจัดสร้างไม่ว่าจะการประกอบไปด้วยพิธีกรรมต่างๆหรือการ จัดสรรหรือจัดหาสมุนไพร ล้วนแล้วจะเป็นไปด้วย เรื่องของ วาระจิตและ ตำรับตำรานะครับสามารถพูดได้ว่า เป็นทั้ง ปริยัติและปฏิบัตินะครับ ในฝ่ายหนึ่งนะครับที่เรา เราได้รับรู้ บางส่วนนะครับอันนี้บางส่วน ที่เราได้ได้รู้กันว่า ลักษณะของการคนที่จะเป็นหมอหรือคนที่จะทำยาจินดาวาสนามณีได้เนี่ย จะต้องมีมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร เป็นส่วนหนึ่ง และจะต้องเป็นผู้ที่มีวาระอำนาจแห่งจิตโดยการฝึกฝนวาระจิต ส่วนหนึ่ง จริงๆแค่นี้ยังไม่พอนะครับ ต้องประกอบไปด้วยคุณธรรม และความเข้าใจในการที่จะ ประกอบยาจินดามณี นะครับก็คงจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับหลังจากนี้ไป โดยบารมีของ หลวงปู่นะครับหลวงปู่เจียม ก็ต้องอ้างไปถึงจนถึงหลวงปู่พันนั่นแหละครับ ท่านเป็นบรมครูต้นของพระอาจารย์มหาขวัญชัย วันนี้นะครับ ท่านได้ รื้อฟื้น สืบทอด ภูมิปัญญาต่างๆนะครับในเรื่องของการจัดสรรเรื่องของ การรักษาโรค หรือการสงเคราะห์ หรือการช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราพูดออกไปได้ว่าเป็นการกระทำเพื่อชีวิตนะครับ ถือเป็นณขณะนี้นะครับถือเป็นส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าเป็นหนึ่งเดียวที่ผมผมรู้สึกว่า ท่านใช่ ท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีนะครับทั้งทางศาสนา ทั้งทาง ทางชาติ รวมไปถึงการ เคารพไว้ซึ่งนะครับสถาบัน ของความเป็นไทย ทุกๆอย่างนะครับประกอบพร้อมไปด้วย บุญบารมีทั้งสิ้น หากมีผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ที่ยังฝักใฝ่ ในทางเสื่อมโดยการที่ มองไม่เห็นคุณค่านะครับในลักษณะการที่มองไม่เห็นคุณค่าของความเป็นไทย ในทางด้านภูมิปัญญานะครับขอให้ท่านได้ ลองพิจารณานะครับ ไทยเราจะเป็นมหาอำนาจได้ ก็ด้วย ความเป็นไทย บรรพบุรุษเรานะครับได้มอบสิ่งที่ดีๆไว้ให้ ประเพณีวัฒนธรรมนะครับภูมิปัญญาล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้น พวกเรานะครับเป็นชนรุ่นหลัง ถือว่าอยู่ในยุคของความเป็นปัจจุบัน ซึ่งความเป็นไทยยังไม่สูญสิ้น ต้องมองอนาคตนะครับ ให้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของชาติของลูกหลานของ ทายาทของความเป็นไทยหรือของความเป็นพุทธ ให้ตระหนักนะครับถึงความดีงาม อย่า อย่าได้รินะครับอย่าได้ริ หรือ คิดที่จะทำลายความเป็นไทยด้วยความคิดเพียงแค่ อยากจะเหนือหรืออยากที่จะเอาชนะนะครับก็คงจะไม่มีอะไรนอกเหนือจากคำว่านะครับ สามัคคีและให้รักกันไว้นะครับร่วมแรงร่วมใจกันสืบสานนะครับภูมิปัญญาของความเป็นไทยเพื่อความเป็นไทยตลอดไปและด้วยความยั่งยืนของความเป็นไทยตลอดไปครับ <coughs> ขอบคุณมากครับ
ขนาดไม่มีอะไรนะ ขนาดไม่มีอะไรนะ ในความ วาทะและก็เสียงของโยมปฐมชนจากสำนักวโนทยานจากสงขลาแล้ว เวลาเรา ได้ฟังอะไรที่ดีๆเราก็จะมีจิตใจฮึกเหิมแล้วก็ โอนอ่อนผ่อนตามหลักความเป็นจริงเช่นเดียวกันที่อาตมาได้ออกมาทำเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจในกระบวนการและก็ถ่ายทอดที่สามารถ ชาวบ้านเนี่ยสามารถจับต้องได้ว่าการประกอบยาเนี่ยมันมีอยู่สามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือการประกอบตัวยาอย่างถูกต้อง ส่วนที่สองก็คือการเก็บยาอย่างถูกต้อง นะส่วนนี้จะอยู่ส่วนที่หนึ่งก็คือการประกอบยาการเก็บยา การพลีการรับฝันยา และก็การปลุกเสกยกตัวอย่างการเสกยา จากของที่พรากชีวิตอินทรีย์มาแล้วยกตัวอย่างดอกดาวเรืองเนี่ย เมื่อเราตัดออกมาจากต้นชีวิตอินทรีย์ของเขาก็ดับสูญดับสิ้นไป เมื่อเวลาจะทำจะต้องคืนชีวิตอินทรีย์ให้เขาในความเข้าใจและความเชื่อก็คือสวดอาการสามสิบสอง เติมไปด้วยธาตุทั้งสี่เพื่อให้มีชีวิตอินทรีย์ขึ้นมาเพราะนั้นถ้าการเสกยาสวดยาสมัยโบราณนะพิธีเสกว่านยาเขาใช้ พระวินัย แล้วก็พระสูตร นะพระวินัย ที่พระพุทธเจ้าทรง ใช้ โปรดพุทธมารดาในชั้นดุสิตดาวดึงส์ครั้งที่ได้ตรัสรู้แล้วก็คิดถึงพระมารดาเป็นครั้งแรกว่าเราจะไปทำการโปรดใครก่อน แล้วก็ได้ไปโปรดพระพุทธมารดาตลอดหนึ่งพรรษาได้ดวงตาธรรมใช้พระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์ เราจึงถือบทนี้บทตั้งในการเสกว่านยาและก็เสกมนต์ต่างๆให้มีความ เข้มแข็งและมีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านจิตใจ ยังแนบไว้ด้วยคำสั่งสอนที่เป็นเรื่องละเอียด ก็คือใช้พระสูตรพระวินัยไม่ใช้ มาติกาเราไม่ใช้บทนั้น แล้วก็ใช้ นวหรคุณ หัวใจพระพิธรรมแทน นี่คือการเสกในขณะที่เสกไปด้วยพระสงฆ์ก็ต้อง ชุดที่เสกก็เสกชุดที่ประพรมน้ำมนต์ก็ประพรมน้ำมนต์การประพรมน้ำมนต์ก็มีอยู่สาสามวาระสี่วาระ ก็คือใช้บท สวากขาโต แล้วก็ใช้บท สัพเพ บทสวากขาโตรอบแรกจะใช้สามวาระ วาระที่หนึ่งพอรอบที่สองใช้เจ็ดวาระ พอรอบที่สามใช้เก้าวาระ บทที่สองใช้สัพเพเตโรคา ทั้งหมดเก้าวาระสาม สามครั้งก็คือวาระแรกก็เก้าวาระที่สองก็เก้าวาระที่สามก็เก้าไม่ใช่เก้าเก้าเก้านะอย่าไปซื้อนะโยมไม่ใช่หวย วาระที่สามก็คือสวดมหาลาภ อ่าสามวาระเจ็ดวาระ แล้วก็ประพรมน้ำมนต์เพื่อทำของที่มีชีวิตอินทรีย์ที่ที่มันขาดไปแล้วให้กลับมีชีวิต เสริมด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นยอดไตรลักษณ์ของทางพระพุทธศาสนาแอบแฝงในการประกอบยาจึงมีพิธีกรรมที่ละเอียดสุขุมพิรภาพส่วนการลงเลขยันต์ จะต้องทำให้ถูกต้องก็คือช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงเนี่ยตะวันบ่ายๆตอนดวงอาทิตย์ หรือตะเวนตะเวนอีสานภาษาอีสานตะเวนนะเขนเขนเขนดวงจันทร์ตะเวนภาษาอีสานเมื่อกวงดวงเมื่อกวงศีรษะหรือกาบาลเนี่ยให้ทำพิธีบวงสรวง หลังจากนั้นพอตอนเย็นก็ เริ่มยกฉัตรธงราชวัตรฉัตรธงทำบัตรพลีเสร็จเรียบร้อย ทำน้ำมนต์สัตดีเชิญครูเชิญฤาษีสูบทั้งหมดเพื่อให้มาสิงสถิตเพิ่มคุณนั่นคือหลักความเชื่อ เป็นการระลึกถึงคุณทั้งหมดคุณของว่านยาคุณของเสื้อผ้าอาภรณ์คุณของพ่อแม่คุณของครูบาอาจารย์ทั้งหมดเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคล ให้ว่านยาเสร็จไปวาระนั้นวาระที่สองก็เริ่มสวดอีกสวดเจ็ดตำนานเสร็จแล้วก็ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดวิปัสสิทสวดเอเต สวด มนต์แล้วก็มหามงคล มงคลจักรวาลใหญ่จบด้วยอายุวัฒโก ผักเสร็จเรียบร้อยอาจจะใช้เวลาเที่ยงคืนกว่าจะเสร็จเพราะฉะนั้นพิธีนี้จะต้องจารึกไว้ใน ประวัติศาสตร์ในการทำยาสามครั้งก็คือการประกอบยา การทำพิธีแบบบวงสรวงและก็การทำพิธีลงเลขยันต์แล้วก็การบดอุปกรณ์ทั้งหมดมีที่วัดพร้อมสับนี่คือผู้ที่จะเข้าร่วมตอนนี้มาอยู่วัดที่ตุนท่านนะ ตื่นเต้นมากเลยเนอะอ่ามากันอันนี้คือเขามาอบรมสมุนไพรแต่ว่ามีวาสนา ได้สิทธินั้นมาถึงพอรู้ว่าจะเข้า ทำพิธีจินดาวาสนามานีรีบไปแก่หนังสือสวดมนต์มาสมาทานศีลดีด้วยความที่โลภอยากได้ อ๋อนะพูดเล่นนะโยมด้วยความที่ตั้งใจข้ามน้ำข้ามทะเลมาบางคนข้ามเกาะมาบางคน ก็ ตั้งใจมาแล้วแหละตั้งจิตมาแต่ใจตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านเพราะนั้นคนที่อยู่ทางบ้านก็ดูเราจะถ่ายทอดสดในวันที่สิบห้า นะแล้วก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ว่า ทำความเข้าใจนะว่าอาตมาเน้นเรื่องการใช้สมุนไพร การประกอบพิกัดกรรมบาทสลึงเฟืองให้ถูกต้องเพื่อไม่เกิดอันตรายเพราะในในยาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีน้ำประสานทองซึ่งจะต้องสตุด้วย ควายแกลบสตุอย่างอื่นไม่ได้ต้องใช้ควายแกลบอย่างเดียวกำยานนะถ้าไม่กำมันจะยานเพราะนั้นเราต้องกำมันจะได้ชื่อว่ากำยาน มันเป็นกำยานของอินโดนีเซียของจีนของอินเดียก็มีหลายประเทศแล้วแต่จะหาที่ไหนได้ชะมดเช็ด แล้วก็กฤษณาน้ำเชื้อหัวหอมของกฤษณาหอมมากหยดเดียว หอมไม่ใช่หอมธรรมดานะหอมหอม นะก็ขอบคุณญาติโยมก็โปรดติดตามนะจ๊ะในวันที่สิบห้าเที่ยงคืน เราจะถ่ายทอดสดให้ชมกันทั่วประเทศนะจ๊ะก็จะสรุปง่ายๆก็คือเมื่อผ่านวาระที่หนึ่งวาระที่สองก็กลับมาทำเหมือนเดิมอีก ทำจนกว่าสิ้นสิ้นสุดที่อยู่ทางบ้านก็ช่วยสวดมนต์จินดาเรียกเนื้อเรียกสิ่งมีชีวิตเรียกทรัพย์นะ ถ้ายานี้ประกอบความสำเร็จแล้วเกิดขึ้นหนึ่งผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทางสรรพคุณทางยาก่อนนะไม่ถึงวัตถุมงคลก่อนหนึ่งสามารถรักษาโรคคำชวดานลมหกสิบกอง คนที่มีปัญหาเรื่อง อาการบ้าไม่ใช่บ้าเป็นพักๆรักกันเป็นวันๆมันกันเป็นช่วงๆอย่างนั้นไม่ใช่นะโยมคืออาการโรคจิต ฝนกับน้ำมะนาว นะถ้าเอาไปใช้อย่างไรเราจะมีวิธีการใช้อีกในกรณีที่มีปัญหาอหิวาหรือโรคร้ายแรงลงเราก็ใช้ฝนกับน้ำด่างอาจจะเป็นน้ำด่างของปูนใสน้ำด่างที่เกิดจากเถ้าน้ำด่างที่เกิดจากสะเดาน้ำด่างต่างๆที่มีในพระศาสนาเยอะแยะหมด ในเกิดกรณี เป็นแผลเน่า เรื้อรัง เป็นแผลเน่าก็มีวิธีการรักษา เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใช้ทองคำคุ้มไว้ทองคำนี้สามารถรับประทานได้ไม่ใช่ทองคำที่ร้านทองนะโยมเดี๋ยวพาไปจำนำโอเคนะจ๊ะส่วนด้านวัตถุมงคลเขามีความเชื่อนะโยมเขามีความเชื่อว่าถ้าผู้หนึ่งผู้ใดได้รับประทานยาจินดามานีหนึ่งกรณีที่ขึ้นโรงขึ้นศาล ให้เสกแล้วก็อมแล้วก็ไปหาขึ้นศาลรับรองจะหลุดเข้าคอไม่ใช่จะชนะ <laughs> นี่คือประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองถ้าอยากจะให้เป็น เมตตามหานิยมตามชื่อว่าจินดาวาสนามานีนั้นก็ให้สวดแล้วก็ ติดตัวหรือไปเจรจาทำการค้านั่นคือความเชื่อนะบอกก่อนว่าย้ำวงเล็บปิดวงเล็บเปิดว่ามันเป็นความเชื่อในการประกอบส่วนนั้นซึ่งอาตมาก็ห้ามไม่ได้ ส่วนที่สองก็คือ เกี่ยวกับลาภนะจ๊ะ น้ำตกซกซุปก้อยอะไรนั้นไม่เกี่ยวลาภที่เกี่ยวกับลาภเงินเงินทองที่เขาว่าอย่างนั้นเนี่ยนะเขาถือว่า มีเกี่ยวกับโชคลาภเขาว่าอย่างนั้นนะอาตมาก็ไม่สามารถลบล้างได้เมื่อเขาว่าอย่างนั้นเริ่มเดิมทีเนี่ยนะ คัมภีร์จินดามานีเนี่ยนะเกิดจากวัดราชนัดดาเราต้องให้เราต้องให้เครดิตอาจารย์เจ้าประคุณท่านเป็นคนทำท่านมีลูกศิษย์ชื่อว่าปลัดทอง ปลัดทองมีศิษย์ชื่อว่าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่ได้ร่ำเรียนวิชาจนมีความสามารถเก่งท่านได้สร้างชื่อเกี่ยวกับ ยาจินดาวาสนามณีเป็นวัตถุมงคลเป็นตะกรุดก็ดีเป็นลูกอมก็ดีเป็นว่านยาก็ดีแล้วก็มีหลายจังหวัดที่เขาทำยกตัวอย่างเช่นเพชรบุรี พัทลุง นะชุมพรอาตมาเกิดไม่ทันเมื่อก่อนแต่รู้ว่ามีวิธีการทำเพราะอาตมายังสายสะดือไม่หลุดทีสมัยนั้นยังไม่ได้เกิดทีสมัยเมื่อก่อนสงครามโลกที่หลวงปู่ใหญ่คือหลวงปู่พันเนี่ยท่านเขาทำสมัยก่อนอาตมาอยู่กับหลวงปู่แต่ยังไม่ได้ทำแต่เป็นลูกมือในการจัดหาสมุนไพรสมัยนั้น ก็เลยได้ จัดทำและอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ฤกษ์มีสองกรณี ถ้าหากว่าปีไหนมีเพ็ญสิบห้าค่ำมหาฤกษ์ราชาฤกษ์หรือฤกษ์ฤกษ์ดีที่สุดก็ให้ประกอบในการพลีว่านยาและก็หา เลขผานาทีเรียบร้อยแล้วก็ ทำให้เรียบร้อยไม่สามารถทำให้ประสบความสำเร็จวันเดียวได้ จะต้องเสกจะต้องทำให้ครบทั้งหมด เจ็ดเสาร์เจ็ดอังคารเมื่อครบเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคารวันอังคารที่เจ็ดจะต้องรวมท่าทั้งหมดของสัพพะว่านยา มีการบวงสรวงมีการทำอีกครั้งหนึ่ง กว่าจะได้จินดาวาสนามานีเพราะฉะนั้นผู้คนจึงมีการไฟฟ้ามีการสอดแสวงหา โบราณกาลเขาไม่มีการเช่าไม่มีการบูชาให้สำหรับบริวารให้สำหรับลูกศิษย์ซึ่งน้อยคนที่จะทราบเพราะเขาจะไม่กำหนดนึกจะทำภายในเจ็ดวันเขาก็บวงสรวงทำเลยเพราะนั้นคนที่ทราบนี้ ก็ถือว่าเป็นวาสนานะจ้าโยมขอบคุณมากที่พูดมานานแล้วก็ทุ่มครึ่งแล้ว โปรดติดตามในวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่สิบห้าเราจะทำนะจ๊ะ ก็สรรพคุณโดยย่อๆหากสงสัยไม่เข้าใจ ขึ้นมอเตอร์ไซค์รถยนต์มาที่วัด ถ้าหากว่าสงสัยยังไม่ได้คำตอบก็ถามผู้รู้เพราะมีคนรู้อีกเยอะแยะที่เป็นหมอแพทย์แพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านเจ้าของคลินิกที่เก็บบ่มความรู้ไว้อาตมาแค่เป็น ผู้แสวงหาความรู้และก็ทำจากสิ่งที่รู้สิ่งไหนที่ผิดพลาดเราก็จะ การปรับได้เกิดการปรับปรุงแก้ไขขึ้นมาตามคำสั่งสอนที่หลวงปู่ได้สั่งสอนขึ้นมาเพราะฉะนั้นในการประกอบว่านยาเนี่ยคำว่าเกสรบุษบันเนี่ยมันแอบแฝงของเกล็ดยาอีกตั้งหลายชนิดเพราะนั้นก็ขอขอบคุณเจริญพรที่โยมประสาตั้งใจฟัง ทนฟัง ทั้งพระทั้งฆราวาสแล้วก็อยู่ทางบ้านนะจ๊ะรับฟังกัน ขอให้ทุกคนมีบุญได้ได้ไหมคะ มีบุญได้ไหมคะ ทุกคนมีบุญที่ฟังก็มีบุญแล้ว ได้ฟังก็เป็นบุญหูได้ดูก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถากก็ได้เป็นบุญตัว นะจ๊ะ พูดต่อกว่านั้นไม่ได้นะจ๊ะโยม <laughs> เออเสร็จเรียบร้อยมีบุญ ขอญาติโยมที่รับชมอยู่ทางบ้านขอมีความสุขมีความเจริญทุกคนนะจ๊ะอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะคะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตประจำงานในชีวิตการงานทุกๆคน แล้วก็ ช่วยกันสืบสานภูมิปัญญาไทยใช้ยาไทยเจ็บป่วยคราวใดหันกลับมาใช้ยาสมุนไพรไทยในครัวเรือนหนังสือเริ่มทยอยส่งแล้วนะจ๊ะอย่ารุกรุกอย่าเขบอย่ารีบส่งไม่ทันไปรษณีย์มาเพ็กทุกวันเลยค่ะส่งไม่ทันโรงพิมพ์ก็พิมพ์ได้วันละร้อยเล่มนะจ๊ะ มันผิดอยู่หลายตอนก็ถ้าหากว่าตอนไหนที่ใช้มันผิดพลาดก็โทรมาจะแก้ไขให้นะจ๊ะเพราะว่ามันผิดที่คอมพิวเตอร์ เพราะว่าเราทำไปแล้วคอมพิวเตอร์มันเอ่อมันมึนบางทีก็มันแรมมันแรมมีซอฟต์แวร์มันมึนบางทีมัน error บางทีมัน error <laughs> ขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะ มาไวไปไว